กว่าจะเดินเจอดอกดอกต้นอ่อนๆสวยๆแบบนี้ก็ท้ายคลิปทุกทีเลยนะคะ เอาคลิปตอนท้ายมาอยู่ตอนหน้าดีกว่าไหมเนาะนี่เฮ้ยป้าอ้น สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ป้าอ้นพาทุกคนไปเก็บต้นอ่อนกระเทียมป่าข้างทางอีกแล้วนะคะ ช่วงนี้อากาศอุ่นขึ้นทุกวันทุกวันเลยค่ะป้าอ้นก็ไม่แน่ใจนะคะ ว่าจะไปทันได้เก็บต้นอ่อนๆรุ่นที่ป้าอ้นยังชอบอยู่หรือเปล่าค่ะ ยังทันค่ะทุกคน โอ้ยกำลังเสียบเพลินๆเจอหินซะงั้น ตั้งกล้องฝั่งทางนี้เพื่อนๆมองเห็นเปล่าเนาะ ตัดตรงนี้ไปด้วยนะคะ โอ้เห็นไหมคะพอมีแสงแดดเงาบังค่ะอ่ะบังไปทั้งหมดเลย รุ่นนี้ที่ไม่ค่อยมีคนเก็บเพราะว่า ล้างยากนะคะแต่ป้าอ้นชอบส่วนตัวก็เลย ไม่เป็นไรค่ะ โอ้ เสียบ ไม่โดนเลยค่ะวันนี้ เหมือนวันนี้ต้นเขาลื่นๆจับจะหลุดมือทุกทีเลยค่ะดูค่ะหลุดละ โอ้ โดนขาตั้งกล้อง กลุ่มนี้อวบมาก เวลาแดดส่องมา เขาเป็นเงาค่ะตั้งมุมกล้องยาก เห็นต้นลูกเขาโผล่มาสูงแล้วดีต่อใจค่ะ อึ๊บเออ ตัวเจอรากไม้อีกแล้วงัดค่ะ กลุ่มตรงนี้อ่อนมากค่ะแต่ว่าต้นเขาไม่อวบนะคะ ผักชีล้อมบังตา โอ้ ดูค่ะ เขาอ่อนแต่ว่าต้นเขาผอมนะคะ ดูค่ะต้นอวบๆดีกว่า เสียงตรงใบไม้เยอะเสียงใบไม้ก็ดังเนาะ จะฟังเสียงรถหรือเสียงใบไม้ดีเนาะนี่เนาะฮะ ว่าแล้วรถสิบล้อก็ผ่านไป อึ๊บ เอาต้นลูกก็ออก วันนี้ออกจากบ้าน ลืมพ่น จมูกมาแก้ภูมิแพ้นะคะ รู้สึกจะเริ่มออกอาการอีกแล้วค่ะ นี่ชอบดินร่วนๆอย่างเงี้ยค่ะ บางทีก็ดินเหนียวปักมีดยาก ตรงนี้เหมือนกับว่ารากเขาอยู่ไม่ลึกนะคะ แต่ต้นเขาอวบก็ตัดขึ้นสูงหน่อยค่ะ ปักเฉียงไม่ได้องศาก็ดึงไม่ขึ้นด้วยนะคะ โอ้ยเนาะ เก็บไปบนไปอีกแล้ว ใบยาวๆถ้าป้าอ้นเก็บไปกว่าจะถึงบ้านก็ เหี่ยวนะคะ บางทีก็เก็บติดไปด้วยค่ะเพราะว่าเขาอยู่ใกล้กัน อึบ โอ้ต้นผอมจังนี่ต้นอวบอยู่ทางนี้ค่ะ เดี๋ยวติดเดี๋ยวติดเดี๋ยวตัดกระเทียมป่าได้พอแล้วเดี๋ยวจะพาไปเดินดูผักเสี้ยนนะคะว่าเขาโต ขนาดไหนแล้ว อันนี้ ต้นตัวหนอน มองหาแต่ต้นอ่อนๆ เดี๋ยวรอบหน้าไปเก็บในป่าป่าจริงๆนะ อันนี้มันข้างทางค่ะ ตรงนี้กระเทียมป่าแต่เกิดในเมืองค่ะ กว่าจะเดินเจอดอกดอกต้นอ่อนๆสวยๆแบบนี้ก็ท้ายคลิปทุกทีเลยนะคะ เอาคลิปตอนท้ายมาอยู่ตอนหน้าดีกว่าไหมเนาะนี่ให้ป้าอ้น เดี๋ยวคัดเอาต้นลูกออก ตัดเพลินไม่พูดไม่จานะ นี่ค่ะต้นอวบๆเขาจะออกเรียงรายกันอย่างเงี้ยค่ะเขาไม่ค่อยออกเป็นกลุ่มให้ รถก็จะดังเป็นช่วงๆนะคะอยู่ที่ว่าไฟแดงค่ะ ไฟแดงไฟเขียว จะรอเก็บแต่ตอนที่เขาติดไฟแดงก็คงต้องรอทั้งวันนะทุกคนเลย หมายความว่ากว่าจะได้ กระเทียมพอกินก็ทั้งวันนะ อ่ะเรียงกันเป็นแผง ตัดต้นไหนดี ตรงนี้เขาเล็กจังค่ะ อันนี้ใบใหญ่ ไม่เอาค่ะ ตามไปค่ะคุณกล้อง เอาใบ รีบๆค่ะใบตุ่มๆใบที่ ยังเรียวๆนะคะ โอ้เจอเศษแก้ว นู่นค่ะดูฝั่งนู้นต่อค่ะป๊อด ตั้งกล้องก่อนนะ ไม่รู้ว่ากล้องอยู่จุดไหนของต้นกระเทียม อ่ะเก็บตรงนี้ละกัน ช่วงนี้รถติดไฟแดงค่ะไม่มี ไม่มีเสียงรถฟังเสียงป้าอ้นแทน ชึบ สะบัดสะบัด อีกต้นค่ะ ตัดไปตัดมาก็เริ่มร้อนแล้วนะคะ แต่ว่าเสื้อที่ป้าอ้นใส่ข้างในมันไม่ได้หนาพอที่จะถอดแจ็คเก็ตออกอะค่ะ เดี๋ยวเป็นหวัด โอ้ กะจะตัดให้ฟินก็เจอดูค่ะ อ่ะ ฟินค่ะ นี่ รอบนี้ขอพอแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะทำกินไม่หมดค่ะ เพราะว่ารอบหน้าจะไปเก็บที่ป่าในป่าบ้านนอกนะคะ ลำต้นเขาอาจจะยาวกว่านี้ค่ะ อันนี้ตรงนี้ต้นเขาอวบค่ะ แต่ว่าเขาแคระนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ ที่ป้าอ้นบอกว่าจะพาแวะดู ผักเสี้ยนฝรั่ง ไม่เจอตามทางเลยค่ะ แต่ก็มาเจอดงผักชีล้อมนะคะทุกคน ผักชีล้อมตรงนี้คือดงของเขานะคะ เขาจะออกมาเต็มค่ะตรงนี้ เดี๋ยวรอมาเก็บไปทำอ่อมนะคะ ป้าอ้นขอขอบคุณทุกคนสำหรับวันนี้ ขอบคุณท่านผู้ชม ผู้ติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ ทุกคอมเมนต์ และทุกกำลังใจดีๆ ที่มีให้กับป้าอ้นเสมอมา แล้วเจอกันคลิปหน้า ขอให้ทุกคนมีความสุขทุกๆวัน มีแต่ความเบิกบาน สวัสดีค่ะ